กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจากที่มีในส่วนของคลิปเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นประเด็นแล้วมีดราม่าพูดแล้วก็บอกว่าสงสารน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวนั่นล่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยังพูดถึงดราม่าเรื่องนี้ต่อเนื่องกันบ่ว่าสิเป็นในส่วนของเพจข่าวหลายเพจเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของคอมเมนต์ของทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้เว้าได้ถกถึงเรื่องดังกล่าว แล้วล่าสุดที่ทางเพจทางคุณเลดี้ได้เอามาลงนั้นเนาะพี่น้องก็เป็นในส่วนของที่มื้อที่เพิ่นออกรถใหม่ป้ายแดงนั่นแหละพี่น้องแล้วก็มีในส่วนของบางช่วงที่กำลังถ่ายรูปกัน แล้วก็ทางคุณแม่จะให้น้องนาริตะไปถ่ายรูปอยู่ฝั่งเดียวกับทางพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง แล้วทาง เอฟ ซี ก็เลยดราม่าบ่พอใจว่าเป็นหยังคือผลักลูกไปถ่ายกับผู้ชายคนอื่นประมาณนี้พี่น้อง บอกว่าทำไมไม่ดูความรู้สึกไม่ดูในส่วนของอารมณ์ของลูกบ้าง ว่าลูกอยากถ่ายรูปยืนคู่แม่ ไม่ใช่อยากไปยืนคู่ใครก็ไม่รู้นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะแล้วในส่วนของทางเพจเพิ่นกะได้หยิบยกขึ้นมาเว้าอีกล่าสุดเนาะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าน้องๆคือผ้าขาวบางที่คุณจับไปวางตรงไหนก็ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็ทางเพจเพิ่นก็บอกว่ากูก็สงสารแค่ลูกๆที่อยู่ในเกมของมึงนี่แหละว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องหลังจากนั้น เอฟ ซี ก็เข้ามาพูดถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่ามันไม่สมควรอย่างยิ่งว่าซั่นว่าแทนที่จะให้พ่อเลี้ยงอุ้มลูกชายนี่เห็นแต่ให้ลูกสาวอยู่กับพ่อเลี้ยงพิลึกคนจังว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าสงสารน้องนาริตะมากๆ ไม่เคยเม้นในพื้นที่ของเขา วันนั้นทนไม่ไหวจริงๆ มันผลักลูกทำไมคนเป็นแม่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าบังคับลูกขนาดนี้จัดฉากขนาดนี้ทำไมไม่เอาลูกไปให้พ่อเขาเลยล่ะถ้าจะทำขนาดนี้ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าถ้าเป็นข่อยสิให้พ่อเพิ่นเอาไปเลี้ยงเลยว่าซั่นว่าอยู่กับพ่อมีความสุขแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าการที่เอาน้องจับเสื้อน้องแบบนั้นคือเขารู้สึกไม่ชอบหรืออายที่จะใส่ไหมว่าซั่นว่าพี่น้อง และพี่น้องหลายคอมเมนต์มากพี่น้องเพิ่นก็เว้าถึงว่าเป็นอีหยังต้องไปดันไปซุกลูกไปขนาดนั้น ตะเลียโตนน้องบักคักเลยว่าซั่นว่า หลายคนก็บอกว่าเบิ่งตั้งแต่น้องอยู่ในท้องคือเหลียโตนคักแท้น้อว่าซั่นว่าเบิ่งจากหน้าน้องแล้วกะมันบ่แม่นว่าลูกเจ้ามีความสุขได้ยายว่าซั่นว่า เจ้าก็คือบ่ฟังแหน่บ่เบิ่งแหน่ว่าลูกรู้สึกจั่งใดคนเขาดูข้างนอกเขายังดูออกเลยว่าซั่นว่าทาง เอฟ ซี กะแทบทนบ่ไหวกับภาพดังกล่าวกันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านเนาะบอกว่าสงสารตอนหันหน้าไปมองแม่ จักแม่นหยังน้อว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่า แววตาและภาษากายของน้องๆ มองออกได้ชัดมาก น้องไม่ค่อยมีความสุขและร่าเริงแบบตอนที่ได้มาหาพ่อเลยว่าซั่นว่า แม่ก็มีแต่ผลักลูกออกจากอกไปหาผัวใหม่ สงสารมากๆว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์ก็บอกว่า นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าแม่กำลังหือผู้ชายว่าซั่นว่า บ่เคยคิดถึงลูกว่าลูกสิคิดจั่งใดว่าซั่นว่า จะยัดเยียดสิให้ลูกอย่างเดียวเลย บ่เคยถามลูกเลยว่าต้องการหรือบ่ น้องเขาต้องการบ่ คือบ่ถามแหน่ประมาณนี้พี่น้อง สักวันหนึ่งน้องก็คงรู้แหละว่าความรักที่บริสุทธิ์คือความรักของพ่อที่มีให้น้องๆ ไม่ใช่ความรักที่แม่ยัดเยียดให้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ปาดวิจารณ์ยับพี่น้องจวกถึงทางคุณแพรวพราวกันสนั่นเลยทีเดียวพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า